คุณผู้ชมคะในขณะที่คนไทยก็เริ่มทยอยรับวัคซีน อีกด้านหนึ่งก็เริ่มมีคำถามนะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ถึงโอกาสที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนว่าจะได้รับอย่างทั่วถึงหรือไม่ มีคำถามที่แตกต่างกันไปสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่ในไทย ทางด้านกลุ่มแรงงานข้ามชาติก็กังวลถึงการเข้าถึงวัคซีน ขณะที่ชาวต่างชาติบางคนก็ไม่แน่ใจนะคะว่าวัคซีนที่จะได้รับกระทรวงสาธารณสุขในประเทศตัวเองจะยอมรับหรือไม่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ท่ามกลางการทยอยฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง และเดินหน้าลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้กับคนไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนอีกกลุ่มใหญ่ คือชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยราว 3 ล้านคน ขณะนี้หลายเสียงสะท้อนว่ายังไม่ได้รับข้อมูล หรือคำชี้แจงถึงกระบวนการรับวัคซีนในไทย การลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด-19 ของไทย ที่ผ่านมาทำผ่านระบบหมอพร้อม หรือการลงทะเบียนกับหน่วยงานต่างๆ แต่ช่องทางเหล่านี้ยังไม่มีการขยายถึงการลงทะเบียน และการรับวัคซีนของชาวต่างชาติในไทย ที่ผ่านมาจีนเป็นประเทศแรกที่เดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับพลเมืองของตนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ขณะที่ชาวเกาหลีใต้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ระบุว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนจากสถานทูตเกาหลีใต้หรือภาครัฐของไทย
There's no clear information of vaccination for foreigners here to begin with. So I rely on my Thai friends a lot. Yesterday, my Thai friends sent me this link that a private hospital does vaccination for foreigners. So I signed up and I gave the link to my wife too, but she was a bit late, so she couldn't sign up. So everything's just a bit unclear. There's no clear information from the Thai government. There's no clear information from Korean embassy. So everything's kind of up in the air now.
เทยองอัน ชาวเกาหลีใต้ในไทย ระบุว่าขณะนี้รับข้อมูลการลงทะเบียนฉีดวัคซีนจากเพื่อน แต่หากเป็นไปได้ต้องการให้มีข้อมูลที่ชัดเจนถึงระบบและขั้นตอนการเข้าถึงวัคซีนของชาวต่างชาติ เองไวอ่อง ชาวมาเลเซียที่อาศัยอยู่ในไทย ระบุว่าสถานทูตมาเลเซียเปิดลงทะเบียนสำหรับชาวมาเลเซียในไทยที่ต้องการรับวัคซีน แต่ยังไม่มีความคืบหน้า เขาระบุว่าชาวต่างชาติในไทยส่วนหนึ่งรอการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาลไทย และหวังว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ การรับวัคซีนโดยเร็วที่สุดจะช่วยให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ เองไวอ่อง มองว่าขณะนี้ข้อจำกัดการฉีดวัคซีนที่ไทยกำลังเผชิญ คล้ายๆกับในมาเลเซีย คือการขาดแคลนวัคซีน
I think the key issue here is perhaps the shortage of vaccines.
Thai government itself or Malaysian government itself or governments all over the world are not getting enough vaccines yet. So as long as they do not have enough vaccines, they cannot announce to the people that they are ready to vaccinate people. They can plan, they can announce for future, but there's a limit to that.
วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด เป็นหนึ่งในนโยบายการฉีดวัคซีนของไทย แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสำหรับพลเมืองบางประเทศที่อาศัยในไทย การรับวัคซีนตัวใดอาจจะส่งผลกระทบต่อเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนของประเทศนั้นๆ วัคซีนที่ผ่านการอนุมัติโดยหน่วยงานสาธารณสุขของสหรัฐ ทั้ง 3 ตัวเป็นวัคซีนที่ผลิตในสหรัฐ พลเมืองสหรัฐในไทยเรียกร้องให้รัฐบาลของตนจัดส่งวัคซีนที่ได้รับการรับรองในประเทศให้กับพลเมืองสหรัฐในไทย
American citizens in Thailand have had very good talks with the U.S. Embassy here in Bangkok. And there is a very high-level visitor coming from Washington next week to Thailand, the Deputy Secretary of State. We are very hopeful that they will discuss vaccines and making available in Thailand U.S. approved vaccines, such as Pfizer or Moderna. And that would be something that would benefit both Thailand and American citizens living here.
นี่เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งจากชาวต่างชาติในไทย ต่อการเข้าถึงวัคซีนโควิด-19 แต่สำหรับแรงงานข้ามชาติ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีเอกสาร การเข้ารับการรักษาหากติดเชื้อ หรือการเข้ารับวัคซีนยิ่งมีข้อจำกัด
ครับคือจริงๆสิ่งที่คนงานค่อนข้างจะกังวลใจเลยก็คือ ใครจะได้รับบ้างนะครับเขาจะได้ไหม คนที่มีเอกสารจะได้ไหมคนที่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นตกงานพอดีไม่มีนายจ้างเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะสามารถเข้าถึงวัคซีนโควิด-19 หรือไม่ ได้รับเมื่อไหร่ มีขั้นตอนอย่างไร หากรับวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียง จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลหรือไม่ เป็นคำถามที่ชาวต่างชาติในไทยหลายคน สะท้อนถึงการเข้าถึงวัคซีนโควิด-19 ในไทย หากไทยเดินหน้านโยบายฉีดวัคซีนโควิด-19 ให้กับทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทย จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนกับประชากรทุกกลุ่มในประเทศชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน